็รออยู่ราอยู่รออยู่รอชิกสิงเกสเชเออเอวก็สัดมาปัดดีดพีกมาหนูไปเปิดบอสเพราะว่าหนูมีไปมีมีห้า้ป้าของโจโมไม่ชัวร์ครับลิงแรงแรงลิงแรงรโอ้ยลแรงแด้วยเดี๋ยวตัวส่ซาเบีจะเมตเต็มจะเมตโฮลิวโฮลิเวโฮลิอะไรกดกดกดไปเ็วเร็วไมนเร็ววันนี้เร็วันนี้ ยากจังบอกทำยังไงดิ้งเนื่องแรงสอง <m akes> ไม่เอายัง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 มันมาหาดวงหนูโอ้หนีหน,นีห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 น,นี <m akes> เฮ้ยเฮ้ยตีหน่อยตีอันตีหน่อยตีกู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 ใครตีใครมันตามดวงหนูเออตามไปตามไปดีแล้วตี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 ตายแตกตีแตกแตกเฮ้ยยันเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้คนหอนคนหอนช่วยด้วยสวยสวยใครเป็นงานวะใครเป็นงานวะช่วยด้วยหนูเป็นหนูโบหนูโบเดี๋ยวโบเดี๋ยวตีโบโบฮ้ยแอมโบรแอมโบรตีโบแล้วตีโบแล้วทุกโอเคโอเคตีคิวตีคิว ลิงแรงแรงลิงแรงลิงแรงแรงโหแรงมากแรงมากแรงมากลิงแรงมากตอนเนี้ยแรงมากจริงเหรอเออแรงมากแรงมากแรงมากแรงจริงจริงแรงจริงกว่าอันนี้แรงกว่าเออเอาอันนี้ด้วยอันไหนก็เอาหมดอ่ะเฮ้ยเมไมตอนนี้มันอีซี่วะคุณแวนมาคุณเป็นโคตรอีซี่เลยใช่เอ้ยไม่น่าพูดเลยที่ไหนที่หมายนะเฮ้ยมีหอนไหมใครมีหอนเบลหู่ไหมมีอันเอ้ยอันหอนได้หนุ่มหอนหนุ่มหอนหนุ่มหอนอันนู้นกับม้าขาอันนู้นอันนู้นกับม้าขาอันนู้นกับม้าขา ้ยว่าชนลงพูนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโมหูดิเฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายโอยู่ไหนเนี่ยรั้งนึ่งนึ่งเดี๋ยวหนูชุบปะการังไปก่อนโจประกันไปก่อนเอาบอสได้ประกันไปแล้วโจ้ปะการังไ้โจ้โจ้ตีโจ้ที่แบนลากที่แบนล่ากบ้าออกไปเดี๋ยวหนูชุบโจ้ที่แบนอยู่พี่แบนปูพี่แบนปูลิงลิงลิงหยอกหย่าขี้โม้ลิงก่อนลิงก่อนลิงก่อนนะ่ัวไม่ใช่ตายนี่แล้วเมื่อกี้ใครตายอ่ะไม่รู้ มัวซัวตัวเล็กกันน้อยแค่งงไปหมดที่บอสตาย่านครับเนี่ยเออแล้วตัวกูได้หนูได้คอนเทนต์ละหนูได้คอนเทนต์ไปทำไฮไลท์ละมือคอนเทนต์ทรงากเลยเออดีแรงๆแต่โพสต์ลรงด้วยนะช่องอะไรนะอันฟอลโล่เอออย่าจี